สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ที่เคารพรักทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่เคยรู้สึกสบายใจไหมครับเวลาหยิบถั่วมากินแล้วคิดว่ากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดให้สุขภาพตัวเองนี่คือความเชื่อที่เรายึดถือกันมานานแต่จะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกว่าถั่วบางชนิดที่คุณกำลังทานอาจเป็นอันตรายที่สุดที่แอบซ่อนอยู่ ในฐานะแพทย์ที่ดูแลผู้สูงอายุมานาน ผมเห็นความจริงที่น่าตกใจจากการวิเคราะห์ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจพบว่าการทานถั่วที่ผิดชนิดเป็นประจำอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจได้ถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ผมขอเล่าถึงคุณสมชัยผู้สูงอายุท่านหนึ่งที่ทานถั่วชนิดหนึ่งทุกวันเพราะคิดว่าช่วยลดน้ำหนักแต่สุดท้ายถั่วชนิดนั้นเกือบทำให้การรักษาโรคหัวใจของเขาล้มเหลวเพราะมันไปรบกวนยา ในวิดีโอนี้ผมจะให้แผนที่แก่คุณพ่อคุณแม่เราจะแยกแยะชัดเจนสี่ถั่วดีที่ต้องทานเพื่อบำรุงสมองและหัวใจและสี่ถั่วร้ายที่ต้องหลีกเลี่ยงทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถั่วที่มีฤทธิ์ต่อต้านยากรุณาดูให้จบนะครับเพราะความลับของถั่วอันดับหนึ่งในรายการที่ต้องหลีกเลี่ยงคือกุญแจสำคัญที่อาจช่วยชีวิตคุณหรือคนในครอบครัวได้ ก่อนที่เราจะเริ่มผมอยากรู้ว่ามีใครเคยรู้สึกว่าทานถั่วแล้วสุขภาพแย่ลงไหมครับถ้าเรื่องนี้คุ้นเคยกับคุณพิมพ์คำว่าใช่เลยลงในคอมเมนต์นะครับมันช่วยให้ทุกคนรู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวเอาล่ะ เรามาเปิดเผยความลับแรกกันเลย ตอนนี้เราจะมาดูกันที่สี่ถั่วที่เปรียบเสมือนวีรบุรุษที่คุณพ่อคุณแม่ควรเพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารนะครับถั่วเหล่านี้คือยาอายุวัฒนะจากธรรมชาติที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อแพงๆเลย อันดับที่หนึ่งอัลมอนด์ ถั่วอันดับแรกที่เราพูดถึงคืออัลมอนด์หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ฝรั่งปัญหาที่เราเจอมากในผู้สูงอายุคือกระดูกพรุนง่ายล้มแล้วกระดูกหักและอาการท้องผูกที่รบกวนชีวิตเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมครับว่าอัลมอนด์ไม่ได้แค่มีแคลเซียมแต่ความฉลาดของมันอยู่ที่การรวมตัวของแคลเซียมและวิตามินอีในปริมาณสูงสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออัลมอนด์มีแมกนีเซียมซึ่งทำหน้าที่เหมือน พนักงานขับรถอัจฉริยะคอยพาแคลเซียมตรงดิ่งไปที่กระดูกของเรานี่คือกลไกป้องกันไม่ให้แคลเซียมไปสะสมอยู่ในหลอดเลือดซึ่งจะทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแข็งตัว นี่คือกลไกสำคัญที่ร่างกายที่สูงวัยต้องการมาก เพราะเมื่ออายุมากขึ้นร่างกายของเราจะลำเลียงสารอาหารได้ไม่ดีเท่าเดิมหากเราทานแต่แคลเซียมเดี่ยวๆอาจเกิดการสะสมที่ไม่ถูกต้องได้การทานอัลมอนด์เพียงวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ เมล็ดจะช่วยบรรเทาการสูญเสียมวลกระดูกตามธรรมชาติที่มักจะเร่งตัวขึ้นหลังอายุ หกสิบห้า ปี นอกจากเรื่องกระดูกแล้วไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ในอัลมอนด์ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย แอล ดี แอล ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ ผมจำได้ว่าคุณสุดาผู้ป่วยของผมที่มีอาการท้องผูกเรื้อรังจนต้องพึ่งยาระบายอยู่บ่อยๆหลังจากที่ผมแนะนำให้เธอทานอัลมอนด์เพิ่มเข้าไปในอาหารเช้าทุกวันอาการท้องผูกที่ค้างคามานานก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะอัลมอนด์ให้ใยอาหารสูงถึง สามจุดห้า กรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภคมันช่วยให้ลำไส้ทำงานเป็นปกติอย่างอ่อนโยน ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรเริ่มทานอัลมอนด์เลยครับ ปริมาณที่แนะนำคือ สิบห้าถึงยี่สิบ เมล็ดต่อวัน และเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้ได้ประโยชน์สูงสุดคือ ให้เลือกแบบที่มีเปลือกบางๆหุ้มอยู่เพราะเปลือกนั้น อุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ที่ทำงานร่วมกับวิตามินอีช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด กรุณาเคี้ยว ให้ละเอียดจริงๆนะครับ เพื่อป้องกันการสำลัก ซึ่งเป็นเรื่องอันตรายสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการกลืน เรามาต่อกันที่ถั่วอันดับที่สองในลิสต์ถั่วแห่งความสุขนะครับ อันดับที่สอง วอลนัท วอลนัทหรือถั่วสมองรูปทรงของมันคล้ายสมองของเราอย่างน่าประหลาดนี่คือถั่วที่เด่น เรื่องการดูแลสมอง โดยเฉพาะเลยครับปัญหาที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่กังวลคือเรื่องขี้หลงขี้ลืมความจำไม่ดีเท่าเดิม และการนอนไม่หลับที่มาพร้อมกับอายุ ถั่ววอลนัทมีอะไรดีขนาดนั้น คำตอบคือมันมีกรดไขมันอัลฟาไลโนเลนิกหรือที่ดินในปริมาณสูงที่สุด เมื่อเทียบกับถั่วอื่นๆ ที่ดินนี่แหละครับคือกรดไขมันโอเมก้าสามจากพืชที่ช่วยทำให้เยื่อหุ้มเซลล์สมองยืดหยุ่น และช่วยเรื่องการส่งสัญญาณประสาทให้ดีขึ้น คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมครับว่างานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการพบว่าผู้สูงอายุที่ทานวอลนัทเพียงวันละ เจ็ดถึงเก้า ครึ่งเมล็ด เป็นเวลา แปด สัปดาห์มีความเร็วในการประมวลผลความคิดและความยืดหยุ่น ทางจิตใจที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เหตุผลหลักที่วอลนัทสำคัญมากคือเมื่อเราอายุมากขึ้น สารสื่อประสาทต่างๆ ในสมองเราจะทำงานช้าลงสารประกอบโพลีฟีนอลในวอลนัทสามารถข้ามผ่านเกราะป้องกันสมองเพื่อไปลดการอักเสบ ในเนื้อเยื่อประสาทได้โดยตรงนี่เป็นกลไกสำคัญที่อาจช่วยชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อมได้ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามคือวอลนัทเป็นแหล่งของเมลาโทนินตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มักลดลงเมื่อเราอายุมากขึ้นทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับการทานวอลนัทเพียงเล็กน้อยในช่วงเย็นจะช่วยปรับวงจรการนอนหลับให้ดีขึ้นได้ ผมมีผู้ป่วยท่านหนึ่งคือคุณบุญอายุ เจ็ดสิบ ปีที่บ่นเรื่องนอนไม่หลับและคิดช้าลงผมแนะนำให้เขาลองทานวอลนัทตามปริมาณที่แนะนำเพียงสองเดือน คุณบุญกลับมาบอกผมว่าหมอครับ ผมนอนหลับสบายขึ้นมากเลยและที่สำคัญ ผมจำรายละเอียดเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้นอีกครั้ง วอลนัทให้ประโยชน์ต่อหัวใจด้วยนะครับ เพราะมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าอาร์จินีน ที่ช่วยให้หลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นดังนั้น ผมขอแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ทานวันละ เจ็ดถึงเก้า ครึ่งเมล็ดนะครับ เคล็ดลับคือให้เก็บวอลนัทไว้ในตู้เย็น เพราะน้ำมันในถั่วนี้บอบบางมาก อาจจะเหม็นหืนได้ง่าย และถ้าเป็นไปได้ลองแกะเปลือกเองบ้างนะครับ ถือเป็นการบริหารมือและกล้ามเนื้อมัดเล็กไปในตัว เรามาถึงถั่วลำดับที่สามที่ผมอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนลองเพิ่มในเมนูประจำวันแล้วครับ อันดับที่สาม พิสตาชิโอ ถั่วพิสตาชิโอมักถูกมองข้ามในการพูดคุยเรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุแต่ความจริงแล้ว มันคือเครื่องมือชั้นยอดในการควบคุมความดันโลหิต และปกป้องดวงตาของเราครับปัญหาที่คนสูงอายุเจอบ่อยที่สุดคือความดันโลหิตสูง และความกังวลเรื่องการมองเห็นที่ลดลง หัวใจสำคัญของพิสตาชิโอคือสัดส่วนที่ลงตัวระหว่างโพแทสเซียม และโซเดียมพิสตาชิโอมีโพแทสเซียมสูงถึง สองร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภคขณะที่มีโซเดียมต่ำ โดยธรรมชาติการรักษาสมดุลของแร่ธาตุนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะไตของผู้สูงอายุจะทำงานในการขับโซเดียมส่วนเกินได้ไม่ดีเท่าเดิม การทานพิสตาชิโออย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยลดความดันโลหิตซิสโตลิก ตัวบน ได้ถึง สามถึงห้า จุด นี่เป็นผลที่คล้ายกับการใช้ยาบางชนิดเลยนะครับ แต่ไม่มีผลข้างเคียงที่ต้องกังวลมันทำงานง่ายๆ คือช่วยลดการกักเก็บโซเดียมในร่างกายเรา นอกจากเรื่องความดันแล้วพิสตาชิโอยังมีสารลูทีน ลูทีน และซีแซนทิน ซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารสีเหลืองที่รู้กันดีว่ามีประโยชน์ต่อจุดภาพชัด มาคูลา ของดวงตา สารเหล่านี้ช่วยต่อสู้กับภาวะจอประสาทตาเสื่อม ตามอายุ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียการมองเห็นในคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปการปกป้องดวงตาของเราก็เหมือนการปกป้องความเป็นอิสระในชีวิตนะครับ ถั่วพิสตาชิโอมีสีเขียว และม่วงที่สวยงามสีเหล่านี้บ่งบอกถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวเร่งให้เราแก่เร็วขึ้น ผมมีผู้ป่วยหลายท่านที่ทานยาความดันอยู่แล้ว เมื่อเสริมพิสตาชิโอเข้าไปพวกเขารู้สึกว่าอาการดีขึ้นมาก บางท่านยังพบว่าการแกะเปลือกถั่วเป็นเหมือนการฝึกสมาธิ และเป็นข้อดีที่ไม่เหมือนใครของถั่วชนิดนี้การแกะเปลือกทำให้เราต้องใช้เวลาไม่สามารถหยิบเข้าปากได้รวดเร็วเหมือนถั่วชนิดอื่น นั่นทำให้เราทานน้อยลงโดยอัตโนมัติ และเป็นการฝึกการกินอย่างมีสติ ดังนั้นสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการดูแลความดัน และดวงตาปริมาณที่แนะนำคือประมาณ สี่สิบเก้า เมล็ดต่อวันหรือประมาณหนึ่งกำมือขอให้เลือกชนิดที่ไม่ใส่เกลือหรือเกลือน้อยที่สุดนะครับ การกระทำเล็กๆน้อยๆอย่างการแกะถั่วก็เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้เราควบคุมสุขภาพได้ดีขึ้นครับ และแล้วเราก็มาถึงสุดยอดถั่วอันดับสี่ที่ผมเชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นสำหรับสุขภาพผู้สูงอายุแล้วครับ อันดับที่สี่ บราซิลนัท บราซิลนัทมาเป็นอันดับหนึ่งในลิสต์ของผมเพราะบทบาทที่สำคัญแต่ถูกมองข้ามในการสนับสนุนต่อมไทรอยด์ของคุณพ่อคุณแม่ครับปัญหาที่ผู้สูงอายุจำนวนมากเผชิญคือความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียหรืออารมณ์ที่แปรปรวนโดยมักคิดเอาเองว่าเป็นเพราะความแก่ตามธรรมชาติทั้งที่จริงแล้วอาจเป็นสัญญาณของต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติซึ่งกระทบต่อคนไทยอายุเกิน หกสิบห้า ปีเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลที่บราซิลนัทคือที่สุดมันคือถั่วที่เป็นแหล่งซีลีเนียมซีลีเนียมที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกครับซีลีเนียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากบราซิลนัทเพียงหนึ่งเมล็ดให้ซีลีเนียมมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ควรได้รับต่อวัน ซีลีเนียมมีหน้าที่สำคัญในการกระตุ้นฮอร์โมนไทรอยด์ให้เปลี่ยนไปอยู่ในรูปที่ใช้งานได้จริงคิดถึงต่อมไทรอยด์เป็นเหมือนเครื่องยนต์ของร่างกายนะครับเมื่อเครื่องยนต์ทำงานดีเราก็จะมีพลังงานมีการเผาผลาญที่ดีและอารมณ์คงที่การรักษาระดับซีลีเนียมที่เหมาะสม จึงเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้เครื่องยนต์ของคุณพ่อคุณแม่ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้บราซิลนัทยังมีกรดไขมันชนิดพิเศษที่ช่วยปกป้องปลอกไมอีลิน ไมอีลิน ซึ่งเป็นฉนวนหุ้มเซลล์ประสาทปลอกหุ้มนี้มักจะเสื่อมลงตามอายุการรักษาปลอกไมอีลินให้แข็งแรงจะช่วยให้การประสานงานของร่างกายดีขึ้น เวลาตอบสนองเร็วขึ้น และความคิดอ่านก็ว่องไวขึ้นตามอายุที่มากขึ้น ผมมีเพื่อนคนหนึ่งคุณปรีชาที่เคยถูกวินิจฉัยว่าต่อมไทรอยด์เริ่มทำงานช้าเขาดูหงอยเหงาและเหนื่อยง่ายมาก หลังจากที่เขาเริ่มทานบราซิลนัทในปริมาณที่ถูกต้อง เขาบอกผมว่าฉันรู้สึกมีพลังงานกลับมาเหมือนตอนอายุ ห้าสิบ อีกครั้ง ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าถั่วสี่ชนิดใดคือมิตรแท้ต่อสุขภาพของเราแต่ถึงเวลาที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่สำคัญไม่แพ้กันเราจะมาพูดถึงสี่ถั่วที่อาจเป็นอันตรายสำหรับคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นครับ อันดับที่หนึ่งถั่วลิสง ปัญหาแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคืออาการปวดข้อปวดเมื่อยตามร่างกายที่คุณพ่อคุณแม่มักคิดว่าเป็นอาการของคนแก่แต่ความจริงแล้วมันอาจมาจากการอักเสบที่เริ่มต้นจากถั่วลิสงที่เราทานประจำครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าถั่วลิสงไม่ใช่ถั่วจากต้นไม้มันคือพืชตระกูลถั่วที่เติบโตอยู่ใต้ดินสภาพแวดล้อมใต้ดินนี้เองที่ทำให้มันอ่อนไหวต่อเชื้อราและสารพิษที่เรียกว่าอะฟลาทอกซิน อะฟลาทอกซิน อะฟลาทอกซินนี้เป็นสารก่อมะเร็งที่ทำลายตับได้และความเสี่ยงนี้จะเพิ่มขึ้นตามอายุนะครับเพราะกลไกการกำจัดสารพิษของตับเราทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิม นี่คือเหตุผลที่มันอันตรายสำหรับผู้สูงอายุถั่วลิสงมีกรดไขมันโอเมก้าหกสูงมาก ซึ่งเป็นกรดไขมันที่ส่งเสริมการอักเสบในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนไทยส่วนใหญ่มักทานอาหารที่มีโอเมก้าหกสูงเกินไปอยู่แล้วการทานถั่วลิสงยิ่งไปกระตุ้นการอักเสบ ให้ข้อต่อและหลอดเลือดมากขึ้นไปอีก นอกจากนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดเช่นวาฟาริน วาฟาริน ถั่วลิสงมีวิตามินเคซึ่งอาจรบกวนประสิทธิภาพของยาได้อย่างไม่น่าเชื่อนี่เป็นปฏิกิริยาระหว่างอาหารกับยาที่แม้แต่บุคลากรทางการแพทย์บางท่านก็อาจมองข้ามไป ผมเคยมีผู้ป่วยที่ต้องควบคุมการแข็งตัวของเลือดอย่างคุณลุงสมชัยที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นระดับเลือดของเขาไม่คงที่เลยทั้งๆที่ทานยาตามคำสั่งพอตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าเขาเปลี่ยนมาทานเนยถั่วสำเร็จรูปที่มีทั้งเกลือน้ำตาลและน้ำมันไฮโดรเจนเนยถั่วเหล่านั้นยิ่งทำให้อาการแย่ลงเพราะมีโซเดียมสูงซึ่งไปเพิ่มความดันโลหิตอีกชั้นหนึ่ง ทางออกง่ายๆคืออะไรจงเริ่มมองหาตัวเลือกอื่น ลองเปลี่ยนจากเนยถั่วลิสงไปเป็นเนยอัลมอนด์หรือเนยวอลนัทดูนะครับถ้ายังอยากทานถั่วลิสงจริงๆให้เลือกชนิดที่เป็นแบบอบแห้งธรรมชาติและไม่ใส่เกลือไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเพื่อลดภาระให้กับระบบหัวใจและหลอดเลือดที่สูงวัยของเราครับ เรามาต่อกันที่ถั่วอันดับที่สองในรายการที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ อันดับที่สองเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นถั่วที่อร่อยถูกปากคนไทยมากแต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่มันมีความท้าทายที่ซ่อนอยู่ปัญหาสำคัญที่สุดคือน้ำตาลในเลือดสูงและความเสี่ยงเรื่องกระดูกบางหรือนิ่วในไตครับ ทำไมถึงอันตรายต่อผู้สูงอายุ เม็ดมะม่วงหิมพานต์มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตสูงอย่างไม่น่าเชื่อประมาณ เก้า กรัมต่อหนึ่งออนซ์ซึ่งสูงกว่าถั่วจากต้นไม้ทั่วไปมากการที่ร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตจำนวนนี้จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้สูงอายุประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว หลายคนคิดว่าทานเป็นของว่างที่ดีต่อสุขภาพจึงทานมากเกินไปโดยไม่รู้ว่ากำลังทำร้ายระดับน้ำตาลในเลือดของตัวเอง นอกจากนี้รูปทรงของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็เป็นปัญหามันมีรูปร่างโค้งมนและค่อนข้างลื่นนี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในถั่วที่เสี่ยงต่อการสำลักมากที่สุดในหมู่ผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องการกลืนนี่เป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างจริงจังนะครับ ในด้านโภชนาการเม็ดมะม่วงหิมพานต์ยังโดดเด่นเรื่องออกซาเลตออกซาเลตที่สูงสารออกซาเลตนี้จะไปจับกับแคลเซียมในระบบย่อยอาหารทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลงสำหรับผู้สูงอายุที่กระดูกเริ่มบางอยู่แล้วนี่คือปัญหาที่น่าเป็นห่วงและออกซาเลต ยังเป็นตัวการสำคัญในการก่อตัวของนิ่วในไตในผู้ที่ร่างกายมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ผมมีผู้ป่วยท่านหนึ่งคือคุณวิรัตที่เป็นเบาหวานเขาชอบทานเม็ด มะม่วงหิมพานต์มากเพราะคิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าขนมหวานแต่เมื่อเขาเล่าให้ผมฟังว่าทานเยอะแค่ไหนผมจึงเข้าใจทันทีว่าทำไมระดับน้ำตาลในเลือดของเขาถึงควบคุมได้ยาก ข้อควรระวังอีกอย่างคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ต้องการการแปรรูปที่สูงมาก ต้องผ่านความร้อนสูงเพื่อกำจัดสารพิษบางอย่างออกไปกระบวนการนี้อาจทำให้คุณค่าทางอาหารบางอย่างลดลงและผลิตภัณฑ์ในตลาดส่วนใหญ่มักผ่านการทอดน้ำมันและปรุงรสเค็มจัดซึ่งจะยิ่งเพิ่มภาระให้หัวใจและหลอดเลือดครับ ดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังรักในรสชาติของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลองเปลี่ยนไปทานวอลนัท หรืออัลมอนด์แทนนะครับถั่วสองชนิดนั้นมีประโยชน์ทางโภชนาการที่เหนือกว่าและมีความเสี่ยงต่อปัญหาสำลักและน้ำตาลในเลือดน้อยกว่ามากสำหรับผู้สูงอายุครับ เรามาดูถั่วอันดับที่สามในลิสต์ที่เราต้องระวังนะครับถั่วชนิดนี้คือถั่วที่อร่อยที่สุดและแพงที่สุดชนิดหนึ่ง อันดับที่สามแมคคาเดเมีย แมคคาเดเมียอร่อยหอมมันและมีเนื้อสัมผัสที่น่าพอใจมากแต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่รักสุขภาพนี่คือถั่วที่ก่อให้เกิดความท้าทายอย่างมากครับปัญหาที่เราเจอคือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุอาหารไม่ย่อยท้องอืด และปัญหาสุขภาพฟันครับ ทำไมแมคคาเดเมียถึงต้องระวัง แมคคาเดเมียคือถั่วที่มีความหนาแน่นของแคลอรี่สูงสุดในตลาดเพียงแค่หนึ่งออนซ์ประมาณ สิบถึงสิบสอง เมล็ดก็มีแคลอรี่สูงถึงประมาณ สองร้อย แคลอรี่และมีไขมันสูงถึง ยี่สิบสอง กรัมเมื่อเราอายุมากขึ้นอัตราการเผาผลาญของเราจะลดลงตามธรรมชาติทำให้การควบคุมน้ำหนักกลายเป็นเรื่องยากขึ้นการทานถั่วที่อุดมด้วยไขมันเช่นนี้จึงทำให้ร่างกายสะสมไขมันได้ง่ายมาก ปัญหาที่สองคือถุงน้ำดีปริมาณไขมันที่สูงมากในถั่วชนิดนี้ทำให้ถุงน้ำดีต้องทำงานหนักขึ้นมากในผู้สูงอายุที่มีปัญหาถุงน้ำดีทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิมหรือมีนิ่วในถุงน้ำดีแบบไม่แสดงอาการซึ่งมีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุการทานแมคคาเดเมียอาจกระตุ้นให้เกิดอาการปวดท้องรุนแรงได้ครับ สิ่งที่น่ากังวลต่อมาคือเรื่องฟันแมคคาเดเมียเป็นถั่วที่แข็งและแน่นมากนี่เป็นความเสี่ยงต่อปัญหาทางทันตกรรมอย่างมากสำหรับผู้สูงอายุที่มีฟันปลอมครอบฟันหรือฟันธรรมชาติที่เริ่มอ่อนแอลงจากการขาดแคลเซียมและสึกหรอตามอายุ ผมมีผู้สูงอายุหลายท่านในคลินิกที่ทานแมคคาเดเมียอย่างสม่ำเสมอเพราะคิดว่ามันเป็นถั่วพรีเมียมที่ดีต่อหัวใจพวกเขามักจะบ่นว่าหมอคะทานไม่เยอะแต่ทำไมน้ำหนักขึ้นเอาเอาก็ไม่รู้ซึ่งก็เป็นเพราะความหนาแน่นของแคลอรี่และไขมันสูงของมันนั่นเองครับนอกจากนี้ถั่วแมคคาเดเมียที่ขายตามท้องตลาดส่วนใหญ่มักจะใส่เกลือเยอะและผ่านการทอดน้ำมันทำให้เราได้รับไขมันที่ไม่ดีและโซเดียมเกินความจำเป็น ดังนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบความอร่อยและมันของแมคคาเดเมียผมขอให้ลดปริมาณลงอย่างมาก หรือเปลี่ยนไปทานพิตาชิโอแทนนะครับพิตาชิโอให้ความกรุบกรอบที่น่าพอใจคล้ายกันแต่มีสัดส่วนไขมันและแคลอรี่ที่เอื้อต่อการควบคุมน้ำหนักและสุขภาพที่ดีกว่ามากสำหรับวัย หกสิบ ปีขึ้นไป หากคุณพ่อคุณแม่รู้สึกไม่น่าเชื่อกับข้อมูลของแมคคาเดเมียนี้กรุณาคอมเมนต์คำว่าแปลกใจข้างล่างนี้ให้ผมได้เห็นนะครับ เรามาถึงถั่วที่อันตรายที่สุดในรายการที่ต้องระมัดระวังแล้วครับนี่คือถั่วที่ผมพูดถึงตั้งแต่ต้นวิดีโอที่ไปสร้างปัญหาให้คุณลุงสมชัย อันดับที่สี่ไพนัท ถั่วไพนัทหรือถั่วเม็ดสนกลายเป็นปัญหาที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุเพราะมันมีความเสี่ยงที่ซับซ้อนและร้ายแรงหลายอย่างที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตประจำวัน ปัญหาแรกและสำคัญที่สุดคือการรบกวนยา สารประกอบในถั่วไพนัทสามารถรบกวนการออกฤทธิ์ของยาได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยาที่คุณพ่อคุณแม่ใช้กันอยู่ทั่วไปโดยเฉพาะยาที่ใช้รักษาโรคเรื้อรังเช่นยาลดความดันโลหิตยาลดไขมันในเลือด สแตติน และยาต้านอาการซึมเศร้าเมื่อมันรบกวนยายาเหล่านั้นก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้การรักษาไม่ได้ผล เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะหลายครั้งที่ทั้งแพทย์และเภสัชกรไม่ได้แจ้งเตือนผู้ป่วยถึงอันตรายจากการทานถั่วชนิดนี้คุณพ่อคุณแม่จึงคิดว่าทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพแต่กลับกลายเป็นว่ากำลังทำให้สุขภาพแย่ลงโดยไม่รู้ตัว นี่คือสาเหตุที่เรื่องนี้สำคัญกับผู้สูงอายุเมื่อเราทานยาหลายชนิดพร้อมกันโอกาสที่จะเกิดการตีกันของยาปฏิกิริยาระหว่างยาก็สูงขึ้น ผมขอยกตัวอย่างคุณลุงสมชัยอีกครั้งการทานถั่วพายนัทเป็นประจำทำให้ยาควบคุมความดันโลหิตของเขาล้มเหลวความดันของเขาสูงขึ้นขึ้นลงลงอย่างน่าตกใจจนเกือบนำไปสู่ภาวะฉุกเฉินปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวโรคแต่มาจากถั่วเล็กๆที่เข้าไปขวางทางเดินของยา ปัญหาที่สองคือโรคปากถั่วพายนัทโรคปากสนนี่คือภาวะที่คุณพ่อคุณแม่ทานถั่วพายนัทแล้วจะรู้สึกว่ามีรสขมเหมือนโลหะค้างอยู่ในปากอาการนี้สามารถคงอยู่ได้นานเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนแม้ฟังดูไม่ร้ายแรงแต่การที่รสชาติอาหารเปลี่ยนไปจะทำให้เบื่ออาหารและงานวิจัยพบว่าผู้ที่เกิดอาการนี้กว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีน้ำหนักตัวลดลงอย่างมากการสูญเสียน้ำหนักอย่างรวดเร็วในผู้สูงอายุเป็นสัญญาณอันตรายของภาวะทุพโภชนาการนะครับ สุดท้ายถั่วพายนัทยังมีขนาดเล็กและลื่นนี่ก็เพิ่มความเสี่ยงในการสำลักโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาการกลืน หรือมีภาวะปากแห้งจากการทานยาหลายขนาด ดังนั้นคำแนะนำที่เด็ดขาดที่สุดของผมคือ หากคุณพ่อคุณแม่กำลังทานยาเพื่อรักษาโรคเรื้อรังอยู่กรุณาหลีกเลี่ยงถั่วพายนัทโดยสิ้นเชิงนะครับการตัดสินใจเล็กๆนี้จะช่วยให้ยาทุกขนาดที่ทานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและอาจช่วยชีวิตคุณไว้ได้ครับ คุณพ่อคุณแม่ที่รักครับเราได้เดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวถั่วทั้งแปดชนิดแล้ว จำคุณลุงสมชัยที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นได้ไหมครับ ปัญหาเรื่องความดันโลหิตของเขาที่ควบคุมไม่ได้ไม่ได้มาจากโรคเพียงอย่างเดียวสาเหตุหลักคือไพนัทถั่วอันดับหนึ่งในรายการที่ต้องหลีกเลี่ยงที่เขาทานเป็นประจำนั่นเองทันทีที่เราร่วมกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและหลีกเลี่ยงถั่วที่รบกวนยาคุณลุงสมชัยก็กลับมามีสุขภาพที่มั่นคงอีกครั้งนี่คือเรื่องจริงที่แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆในครัวของเรามีผลกระทบต่อชีวิตเราอย่างใหญ่หลวง ความรู้ที่เราได้รับวันนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรากลัวแต่มีไว้เพื่อให้เรามีอำนาจ ในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้ตัวเองสุขภาพที่แข็งแรงในวัยเกษียณถูกสร้างขึ้นจากความเข้าใจและความใส่ใจในสิ่งที่ร่างกายต้องการ มาถึงตรงนี้ผมมีคำถามสำคัญที่สุดคำหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณจะให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นสิ่งแรก หลังดูวิดีโอนี้จบลง คำมั่นสัญญานั้นอาจจะง่ายๆอย่างเช่น ฉันจะกินบราซินัทแค่หนึ่งเม็ดพรุ่งนี้เช้า หรือฉันจะทิ้งถั่วลิสงในโหลทิ้งไปเลย ได้โปรดแบ่งปันคำมั่นสัญญาส่วนตัวของคุณลงในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เรามาสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน เพื่อให้ทุกคนกล้าที่จะเริ่มต้นก้าวแรก และถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของเราได้จริง โปรดกดไลค์เพื่อแสดงการสนับสนุนนะครับ และเพื่อยืนยันว่าคุณจะร่วมเดินทางไปกับเรา และไม่พลาดวิดีโอดีๆที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาแห่งการใช้ชีวิตอีกต่อไปโปรดกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การติดตามช่องแต่เป็นการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่มุ่งมั่น จะมีชีวิตที่ดีที่สุดร่วมกัน สุดท้ายนี้ ลองนึกถึงใครสักคนที่คุณรักที่เขาควรได้ยินข้อความสำคัญนี้แล้ว กรุณาแชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขานะครับ การกระทำเล็กๆของคุณอาจช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนได้จริง ขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีปัญญาและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ